SJ สวัสดีครับผมต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ Channel รีวิวสินค้าของทาง SJ นะครับผมแน่นอนครับครั้งที่แล้วเนี่ยเราพาลูกค้านะครับไปพบกับกล้องจุลทรรศน์ Celestron 2000X เป็นไงครับถูกใจกันบ้างไหมเอ่ยสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมอย่าลืมคลิกที่ตรงนี้ Channel ตรงนี้เพื่อรับชมคลิปวิดีโอครั้งก่อนนะครับผมเอาล่ะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้นะครับเรามีกล้องตัวใหม่มารีวิวคุณลูกค้าอีกแล้วนะครับผมกล้องตัวนี้นะครับชื่อว่ากล้องจุลทรรศน์ Celestron CM 800X นะครับผมตัวนี้นะครับผมคุณสมบัติเนี่ยบางคนเนี่ยได้ดูรีวิวตัวก่อนเนาะก็อาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราจะเอากล้องตัวใหญ่ขนาดนั้นน่ะ มาส่องสัตว์ตัวเล็กๆส่องพืชหรือส่องน้ำอย่างเงี้ยมันจะคุ้มกันไหมมันจะโอเวอร์ไปหรือเปล่าวันนี้นะครับผมคุณต้องติดตามเลยทีเดียวเพราะว่าวันนี้เรามีกล้องตัวนี้มานะครับเป็นตัวที่เล็กนะครับและเป็นของ Brands Celestron นะครับผมยังไงเดี๋ยวลองดูกันครับว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำอะไรกันได้บ้างติดตามครับตัวนี้นะครับผมคุณสมบัติครบครันด้วย Eyepiece นะครับผมเป็นเลนส์ใกล้ตานะครับ 10x ถึง 20x ครับผมและเลนส์ใกล้วัตถุ 3 ชิ้นที่สามารถขยายได้ 40 ถึง 800x แท่นวางสไลด์เนี่ย9 x 9 เซนติเมตรนะครับผมแต่มีข้อสังเกตนิดนึงครับผมสำหรับเจ้าตัว Celestron 800 ตัวนี้ ตรงแกนสำหรับใครที่คุ้นชินกับตัวแกน XY ในการปรับตัวเลนส์ตัวนี้เนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่นักนะครับเพราะอะไรเพราะว่ารุ่นนี้ครับผมถูกออกแบบมานะครับผมให้ fix โดยเฉพาะของตัวนี้สำหรับใครที่ชินในการหาหรือต้องการที่จะเลื่อนตัว แผ่นสไลด์เนี่ยในการดูทุกแง่มุมเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยตอบโจทย์นะครับผมแต่ในเรื่องของความคมชัดหรือในเรื่องของตัวกล้องเองเนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะครับผมถ้าเทียบกับตัวรุ่นเล็กๆตัวอื่นๆเนี่ยตัวนี้น่าจับตามองครับตัวนี้นะครับหลอดไฟ LED เนี่ยสามารถปรับระดับได้ครับผมตัวเลนส์ใกล้วัตถุเนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 3 เลนครับมีตัว 4x 10x และ 40x สามารถใช้ถ่าน 3A 3 ก้อนนะครับผมหรือเสียบปลั๊กกับไฟบ้านก็ได้เห็นไหมครับว่ามันค่อนข้างตอบโจทย์มากนะครับสำหรับคน urban อย่างเรานะครับคือสามารถใช้ในอาคารก็ได้หรือใช้นอกอาคารพกพาก็สะดวกด้วยความที่มันตัวเล็กมากๆนะครับที่สำคัญครับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างขึ้นชื่อเลยเพราะอะไรเพราะนี่เป็น Brands Celestron ครับผมนำเข้าจากต่างประเทศสามารถปรับความละเอียดได้แบบหยาบด้วยนะครับผมที่สำคัญครับยังสามารถปรับขนาดม่านรูรับแสงได้ถึง 6 ระดับมาพร้อมกับแผ่นตัวอย่างสไลด์การทดลองสำหรับการส่องกล้องครับผมทีนี้เรามาดูในเรื่องของวิธีการใช้งานกันบ้างครับผมเบื้องต้นเลยครับผมเราสามารถใส่ได้ทั้งถ่านนะครับผมหรือจะเลือกเป็นแบบชาร์จก็ได้นะครับผมสังเกตตรงนี้เนี่ยจะมีปุ่ม off อยู่นะครับผมเราเปิดปุ่ม off นะครับผมสังเกตครับจะมีไฟสถานะขึ้นตรงด้านนี้อันนี้เนี่ยคือตัวเครื่องพร้อมทำงานแล้วครับหลังจากนั้นครับผมเราเลือกตัวเลนส์นะครับผมเป็นเลนส์ใกล้ตาให้เหมาะกับวัตถุที่เราจะส่องครับผมวันนี้ผมเลือกใช้เป็น 10x ครับผมนะครับผมนำ เลนส์กันฝุ่นออกนะครับผมใส่เลนส์ใกล้ตาเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นครับผมเตรียมแผ่นสไลด์นะครับผมที่เราต้องการใช้ส่องเนี่ย ใส่ลงไปที่แท่นตรงนี้ โอเค เมื่อพร้อมแล้วนะครับผมบริเวณด้านข้างซ้ายมือของผมตรงนี้นะครับ จะเป็นปุ่มปรับระดับแสงนะครับผมวันนี้เราจะเลือกสุดเลยนะครับ หลังจากนั้นครับผม ปรับหยาบหรือปรับละเอียดได้ตามใจชอบที่ลูกค้าต้องการนะครับผม ผมจะเริ่มส่องแล้วนะ เอาละครับผม ก็จากที่ได้ลองใช้นะครับผมแน่นอนครับแบรนด์ Celestron เนี่ยก็ไม่ทำให้เราผิดหวังเลยนะครับผมเขาคิดมาอย่างดีครับผมตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์มากๆนะครับด้วยตัวที่มันเล็กนะครับผมกำลังขยายเนี่ย 800x ในตัวที่เล็กขนาดนี้เนี่ยสำหรับผมผมรู้สึกว่าไม่แพ้ ตัวกล้องอื่นๆเลยนะครับทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผมหรืออยากจะดูคลิปต่อๆไปสามารถกดติดตามกด Subscribe นะครับผมหรือกดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิดีโออื่นๆที่เราจะเตรียมไว้ให้กับคุณลูกค้าครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ